สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะต่ายก็จะชวนทุกคนนะคะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับ โรคใบไหม้นะคะ ขอบใบไหม้ขอบใบเหลืองของบอนสีนะคะ หลายๆคนที่ปลูกบอนสีเนี่ยอาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะคะเนี่ยค่ะอย่างใบนี้นะคะ ก็คือจะเริ่มมีปัญหาใบเหลืองมาจากขอบด้านข้างนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ใบนี้เนี่ยจะเห็นชัดเจนมากค่ะทุกคนเนี่ยค่ะทางนี้นะคะ เขาก็จะเป็นใบไหม้เยอะแบบนี้เลยนะเนี่ยค่ะก็คือต้นพืชต้นบอนสีของเราเนี่ยเริ่มจะมีปัญหามาแล้วนะคะ แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนใบของเรานะคะ จากที่เขาเพิ่งงอกมาค่ะ ใบนี้นะคะเนี่ยค่ะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าใบนี้เป็นใบเล็กเพิ่งจะงอกมาได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าก็มีอาการเหี่ยวเฉาช้ำน้ำไปแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ต่ายก็ทำการดึงออกมาเลยนะคะ ทุกคนนั่นหมายความว่ารากของบอนสีนะ เริ่มจะมีปัญหาแล้วค่ะ ทุกคน สังเกตอาการเป็นประจำนะคะสำหรับใครที่ปลูกบอนสีนะ ต้องเดินดูที่กระถางที่แปลงของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าพืชเริ่มมีอาการใบไหม้นะคะ ใบเหลืองแล้วก็ ยอดใหม่ที่แตกออกมาไม่เจริญเติบโต ช้ำน้ำนะคะ หรือว่าเหี่ยวเฉาลงอย่างใบสักครู่ที่ต่ายเด็ดออกไปนะคะนั่นก็คือเป็นอาการที่เราจะสันนิษฐานได้ว่าเขามีปัญหาเรื่องรากนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เลยจะชวนทุกคนนะคะ มาแก้ปัญหาค่ะ ใครที่ปลูกแล้วก็เจอปัญหาคล้ายๆกันกับต่ายในครั้งนี้นะคะ ก็แก้ปัญหาง่ายๆค่ะ โดยการใช้กล้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยสุกนะคะ กล้วยสุกงอมเลยนะ แบบนี้นะคะ เราจะนำมาแก้ปัญหาบอนสีค่ะเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องพืชแล้ว เขามีปัญหาเรื่องขอบใบไหม้ขอบใบเหลืองแล้ว นั่นหมายความว่าพืชเนี่ยอาจจะขาดธาตุอาหารนะคะ ซึ่งในกล้วยนะคะ เขาจะมีธาตุอาหารทั้งโพแทสเซียม แคลเซียมนะคะ เนี่ยแล้วก็มีทั้งโปรตีนต่างๆมากมายนะคะ เราก็จะนำกล้วยนะมาบี้ลงในน้ำซาวข้าวค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ ทุกคนใช้น้ำเปล่าได้เลยนะคะ แต่จะใช้กล้วย1ลูกนะ แล้วก็ใช้รวมกับน้ำซาวข้าว1ครั้งนะคะ อันนี้เก็บเวลาเดียวนะคะ ทุกคน คือตัวอ่างนี้เนี่ยไม่ได้ลึกนะคะ อ่างค่อนข้างตื้นนะ เพียงแต่ว่าเขากว้างนะคะ ก็เลยดูเหมือนว่าน้ำซาวข้าวเราเยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือ1เวลานะคะ หุงข้าว1ครั้งเสร็จก็เก็บมาได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ บี้กล้วยลงไปเลยค่ะทุกคน บี้ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ให้เขาได้สารอาหารนะคะ จากกล้วยนะ ซึ่งมีทั้งโพแทสเซียม แคลเซียม วิตามิน โปรตีนต่างๆ มากมายเลย กล้วยคุณสมบัติเขาเยอะมาก ประโยชน์เขาเยอะมากนะคะ ทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้มาเสริมด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็คือผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต จะช่วยเรื่องของการเร่งรากฝอยนั่นเองค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ กล้วยนะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ เดี๋ยวต่ายจะตักมาครึ่งช้อนค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ละลายเลย คนให้เข้ากันค่ะ บอนสีเนี่ยเขาเกิดปัญหาหลายอย่างนะ บางทีก็มีเพลี้ยลง หนอนมารบกวนนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าเนี่ยจะเจอปัญหาเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันไม่ต้องหมักเลยค่ะ ทุกคนเราก็นำไปราดรดได้เลยนะคะ ทีนี้บอกก่อนนะคะว่าเปลือกกล้วยนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะ ใครที่ทานกล้วยเป็นประจำนะคะ เก็บเปลือกไว้ค่ะ ทุกคนตัวนี้เป็นปุ๋ยอย่างดีนะ เมื่อเก็บเปลือกกล้วยได้นะคะ เราก็นำไปตากนะ ผึ่งแดดผึ่งลมให้เขาแห้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็หักเป็นชิ้นเล็กๆ เอามาโรยไว้รอบๆนะคะ ที่โคนบอนสีนะคะ ก็จะช่วยบำรุงต้นบอนสีได้เช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยไม่ต้องทิ้งนะคะ ทีนี้เราก็มาราดรดกันเลยนะคะ เวลาเราตักนะ ต่ายก็จะตักให้โดนเนื้อกล้วยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ในแก้วนี้นะ มีทั้งเนื้อกล้วย แล้วก็มีทั้งผงชูรสที่ละลายแล้ว แล้วก็น้ำสาวข้าวนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ราดรดลงไปเลยนะ ถ้าเนื้อกล้วยโดนใบบอนสี โดนก้านบอนสีเนี่ยเราก็เอาออกให้เขานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ราดรดได้เลย ตัวนี้ก็จะมีทั้งโพแทสเซียมแคลเซียมนะคะ การราดรดกระถางในครั้งนี้นะคะ ก็จะได้รับประโยชน์นะ จากกล้วยไปแบบเต็มๆเลยค่ะทุกคน สำหรับกระถางนี้นะคะ เป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ ทุกคนที่เคยเจอปัญหานะคะ อย่างเช่นกับตัวนกกระทาตัวนี้เลยนะคะ พอเจอปัญหาต่ายราดรดด้วยสูตรนี้ค่ะ แล้วปรากฏว่าเขาก็ดีขึ้นค่ะนี่ค่ะ ใบที่ออกมาใหม่นะคะ ไม่มีอาการเน่า ไม่มีอาการเฉาค่ะทุกคน แล้วก็ใบจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ตอนแรกก็เจอปัญหาคล้ายๆกัน ขอบใบก็ไหม้นะคะ ต่ายก็ราดรดด้วยสูตรนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ใบบอนสีเนี่ยเขาแทงยอดออกมาใหม่นะคะ ก็ไม่เจอปัญหาแบบเดิมอีกแล้วนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะราดรดไปด้วยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตักให้โดนเนื้อกล้วยนะคะ จะใช้มือโกยขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ไปด้วยเลย นะคะ แล้วก็ใช้น้ำนะ ราดรดทับไปอีกทีนึงนะคะ เขาจะได้ย่อยสลายนะคะ นะคะ แต่ก็จะอาศัยว่าใช้ช้อนนะคะ ฝังเนื้อกล้วยลงไป ให้พืชเขาได้รับธาตุอาหารจากกล้วยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะต้นนี้นะคะ เคยเจอปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็แก้ด้วยสูตรนี้นะคะ เขาก็เริ่มค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆฟื้นตัวนั่นเองค่ะ ลองดูนะคะทุกคนสำหรับใครที่ปลูกบอนสีแล้วก็เจอปัญหาคล้ายๆกันกับต่ายนะคะ ขอบใบเหลืองนะ ขอบใบไหม้เฉาแบบนี้เลยนะคะ ก็ลองรดน้ำด้วยสูตรนี้ดูค่ะ ส่วนใบนี้เนี่ยที่เจอปัญหาหนักๆแบบนี้เนี่ยต่ายก็กะว่าเดี๋ยวจะตัดออกเลยนะคะ เพราะว่ายังไงก็ อาจจะกู่ไม่กลับแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ระหว่างการตัดยอดออกไป แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือต่ายจะเลาะตรงนี้ออกนะคะ ให้เขาเหลือส่วนนี้นะ จะได้ไม่ลุกลามไปนั่นเองค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะสำหรับสูตรนี้นะ เตรียมของง่ายมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ